เราอะไรข้ามเหรอ
อมเลย
ข้ามครับ
ใครอยู่ใกล้ๆคุณกีไหมครับใครเห็นไหม
หนูกำลังตักน้ำกับคุณกีนแล้วคุณกีนก็ตูม
ใช่มัน
ในขณะที่วิ่งไปอ่ะ
จับยาก
มันโอ้โหมันคนเยอะด้วยดิบอกยาก
ไม่มันเยอะเยอะอันนั้นไฟอ่ะไฟมามันยาก
ไม่รู้ใครส่งระเบิดให้ผมแล้วผมส่งให้อีกคนนะครับ
เข้าใจได้เข้าใจได้แต่แบบ
เขาก็ชัดเลยคุณกีนเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
ระเบิดให้เลย
ไอ้ฟ้าโดนหนึ่งบท
ยังคงมีต่อไปไอ้ฟ้า เรารู้ใครโหวตเธอ
ก็คือเธอไงไอ้เหลือง ยังมันเบ้มขนาดนี้เลย
ต้องรีบกดละพอดีกลัวคนอื่นกลัวไม่ได้ใช้โล
<laughs>
ต้องรีบกดก่อนใครนั่งใส่ต้องกดใส่เอ้ย
ต้องไปตักน้ำอีกแล้วตักน้ำอีกแล้ว
เอาเงี้ยโดนระเบิดเดี๋ยวกู
ตักน้
ตั้งไงอะ ปึ๊บ
ำตักน้ำแล้วไปราดไฟ
ไป
โอ้ยตรงนี้
ราดไฟไฟอยู่ไหนครับไฟนี่ครับไฟอยู่นี่
ตามลูกศรไปอ่ะ
1 2 3 4
มันให้มาที่นี่โอเค
อุ้ย
ราดเลย
เลยครับเอาราดผิดโอเคราดได้ละ
โอเคสวย
เอายังอยู่อีกเหรอเนี่ยเดี๋ยว
ไม่หมดหรอ
ไฟไม่หมด
ไฟไม่หมดดัมบี้
ไฟหมดครับ โดนแน่โดนแน่หมดเวลาโดน ทำไมทุกคนไม่ตักน้ำมวยทำอะไรกันอยู่
เออนั่นดิอ๋อเขาไปตักแล้วโอเคเขาตักแล้วเขาตักแล้ว
อย่า
ต้องไปออกขวาบน
ยิ้มมุมปากปะเนี่ย
อันแน่ทำอะไรกัน
เอาแล้ววางแผนอะไรกันยุ่งยิบยุ่งยิบ
นี่ไง นี่แน่โอเค
อร่อยเลย คืออะไรผง เครื่องเทศมันคือเครื่องเทศพี่มี ห้องเครื่องเทศจำไว้ใช่
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเอาแย้ว
เป็นหมอกด้วยเดี๋ยวกินซุปก่อนกินซุปก่อน งำงำ
โดนแล้วโดนแล้ว
เธอยิงแคนดี้ได้เธอไปยิงก็เธอไปยิงแคนดี้ มาเดี๋ยวช่วย
ทำไมมันยื
อยู่ไหนอะ
เรารู้ความลับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เราได้ยิน ชิคุยกับใครไม่รู้ว่าเขาเป็นมือปืน ซึ่งชิเนี่ยเป็นเป็ดแน่ๆกับใครไม่รู้ที่เป็นเสียงผู้หญิงเหมือนกัน
เฮ้ย PGC เป็นมั้ย
เฮ้ยเสียงใครอ่ะเสียงใครอ่ะเมื่อกี้
เออ
ไม่ใช่
ผู้เล่น
ฟังก่อนโหวตไอ้ฟ้าก่อน ไม่รู้ว่าเสียงใครเป็น
ไม่ใช่ไอ้ฟ้าไม่ใช่ ฟังไม่คุณฟังทีละคุณอะฟังบทสนทนาทีหลังคุณไม่รู้เราบอกว่า
เรา
มีคนเป็นคนที่เราคุยด้วยเป็นมือปืน คนที่เราคุยด้วยเป็นมือปืน คนที่เราคุยด้วยเป็นมือปืนแล้ว
แล้วคนนั้นคือใครพี่คนนั้นคือใคร
แล้วเขาก็รู้ว่า เป็ดคือใครแล้วก็เลยกำลังจะไปยิงกัน บอกไม่ได้ดิบอกแต่ก็โดนเป็ดกินดิ
อ้าวยังก็บทคุณก่อนนั้นคนฟ้า
เอ้ยพี่จีซีโดนอะไรพี่พูดเดี๋ยวนี้พูดมา
ไม่แน่ใจว่าเป็นแคนดี้หรือไอ้เหลือง
พี่โดนอะไรเหรอ อย่าบอกเดี๋ยวคือเสียงพี่มันไม่มีน้ำหนักใช่ไหมทุกคนตอนเนี้ย
พี่ไปผ่านใครมาเนี่ย
พูดอะไรก็เขาก็ไม่เชื่อ
เสียงพี่เป็นคิตตี้
พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ผ่านใครมาบ้างนะ
เราก็อยู่กัน3 คนเองเนี่ยพี่
โหวตไอ้ฟ้า
จำได้ไหม
คุณ
ไอ้ฟ้าเหรอไอ้ฟ้าใช่เหรอครับ
ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อุ้ย
อีกคนหนึ่งใครว่าเราไม่เห็นสีเว้ยแต่เรา
ใครโหวตพี่
ผู้หญิง
สองเลยอ่ะ
ไม่สีฟ้าเขาอยู่กับสีเหลือง
แต่พี่ skip
เราคุยกันอ่ะผมเห็นอยู่
ผม skip
ผมคิดว่า
เรา skip
แคนดี้หรือเปล่า
ฟ้ากับเหลืองเขาอยู่ด้วยกันไม่เหรอจบเกมเหรอไม่จบคือว่าจบเกมแล้วอะไรวะ
ใช่ป่ะเนี่ย
ฮะครับ
ใช่หรือเปล่า
ผมเฉยเลยเป็นผมไปได้ไงทำอะไรผิดจ้า
อ๋อภารกิจสำเร็จ
เฮ้ยใครมาตกใจวะว่าแล้วแคนดี้เป็นกำลังจะไปยิงแคนดี้อ่ะ
ก็บอกแล้วว่าจะไปยิงแคนดี้อ่ะโหวตแล้วทำไม
หนูยังไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยนะ
ทานวิกตอรี่มาเถอะ
หนูไม่ได้อยู่กับใครเลยหนูอยู่กับพี่นอตอ
แล้วชี้คุยกับใครวะ
ที่คุยกับ
หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะหนูอยู่กับพี่นอตอยังงงอยู่เลย
ที่คุยกับเราอยู่กำลังวางแผนอ่ะกำลังจะไปยิงอ่ะ
นอตอนอันนี้มากเลยทำแต่ quest อะไม่สนอะไรเลยนอตอ
ก็ไม่ได้เป็นเป็ดแล้วมันไม่มีอะไรให้ทำก็เลยทำแต่ quest
เราแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
นี่นะ
โอเค
ที่เล่นอะไร
อันนี้
บ๊ายบายครับ
พักกันแล้วเนาะโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมโอเคครับ
หรอพรุ่งนี้
ไว้มาเล่นกันใหม่ไว้มาเล่นกันใหม่
ใครทำอะไร
มาก
ไว้มาใหม่กันเล่นนะมาใหม่กันเล่นพรุ่งนี้
ไว้มา
โอเค
เล่นอะไรกันล่ะ
คุณภาษาไทยมันดิ้นได้ขนาดนั้นเลยเหรอคุณพูด
อยากเล่นเกมที่คุณภูซื้อลองพูดเหมือนกันนะน่าเล่นดี
69 บาทนะเหรอ
เกมอะไรอ่ะ
ใช่
มันจะมีกี่คนอะที่ได้เล่น